ในปี 2021 สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงพบปะกับอารีอัลซิสตานี ผู้นำมุสลิมนิกายชีอะห์แม้จะเป็นการพบกันในช่วงเวลาที่สั้นๆ แต่ดูเหมือนผลลัพธ์ที่ได้จะประสบสำเร็จอย่างมาก คณะผู้แทนนิกายชีอะห์เดินทางมาที่กรุงโรมเพื่อเข้าร่วมการประชุมที่จัดโดยสมาคมซานเอดิกิโอ และสถาบันอัลคุอีจากประเทศอิรัก อีกทั้งยังมีผู้แทนจากอิหร่าน เลบานอน คูเวต รวมถึงซาอุดีอาระเบีย เช่น นายเมธัมอันคูไนซี ศาสตราจารย์แห่งสถาบันอบรมทางศาสนาของมุสลิมนิกายชีอะห์ก็เข้าร่วมประชุมด้วยเช่นกัน นายอัลคูไนซีกล่าวว่าที่พวกเรามาที่นี่เพื่อแสดงการปฏิเสธความรุนแรงและความเชื่อแบบสุดโต่ง เพราะพระเจ้าทรงสร้างเราทุกคนให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ในบรรดาวิทยากรทั้งหมด ผู้ที่บรรยายเปิดการประชุมคือ จาวัดอันคูอี เลขาธิการสถาบันอิหม่ามอัลคูอี เขากล่าวว่าสิ่งที่สำคัญคือต้องระลึกว่าศาสนาไม่ควรเป็นสาเหตุของความแตกแยก แต่เพื่อความสามัคคี ในระหว่างการประชุม พระคาร์ดินัลลุยส์ ลาฟาเอล ซาโกแห่งอิรัก เป็นผู้เน้นว่าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ทรงดำเนินขั้นตอนสำคัญเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างศาสนาอิสลาม สมเด็จพระสันตะปาปาทรงทราบดีถึงวิธีสนทนากับศาสนาอิสลามอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่เราอยากจะเน้นย้ำว่า ตอนที่พระองค์ทรงเยือนประเทศอียิปต์ อาบูดาบี หรือแม้แต่อยู่ในอิรัก เมื่อพระองค์เสด็จเยี่ยมอายาโตลาอัลซิสตานี ข้อความของพระองค์ยังคงกระชับ แต่ไม่เปลี่ยนแปลง เราเป็นส่วนหนึ่งของคุณ และคุณเป็นส่วนหนึ่งของเรา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ทรงเสด็จเยือนประเทศมุสลิมหลายประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนี แต่พระองค์ไม่ได้เสด็จเยือนอิหร่าน ซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมหลายท่านมาจากประเทศนี้ ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา รัฐวาติกันและประเทศอิหร่านได้ดำเนินการเพื่อกระชับความสัมพันธ์จากมุมมองทางศาสนาและการเมือง ในเดือนพฤษภาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงต้อนรับอายาทอลเลาะห์อาลีเลซา อาราฟี ประธานวิทยาลัยศาสนาอิสลามแห่งอิหร่าน และในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านได้จัดประชุมร่วมสองฝ่ายกับเลขาธิการแห่งรัฐวาติกันเป็นเวลาถึง2 ชั่วโมง